สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้มีเพื่อนๆหลายท่านถามนะครับ เรื่องตะแกรงหน้า Tufton ที่มันชอบ พอเราใช้มาปี2ปีแล้วครับ เวลาเปิดดังๆนะครับ มันจะ ชอบหลุดออกมานะครับไอ้ตะแกรงอันนี้ครับ มันจะถอยออกมาเรื่อยๆได้นะครับ ถ้าซื้อมาใหม่ๆอาจจะยังไม่ทราบครับ เพราะว่าถ้าเปิดดังๆแล้วมันจะเลื่อนได้ อันนี้ครับ เวลาเปิดดังๆปุ๊บแล้วตัวนี้มันจะค่อยๆกระเถิบออกมาเรื่อยๆนะครับ วันนี้ผมมา แนะนำวิธีแก้ไขปัญหาด้วยตนเองนะครับ ง่ายๆ อันแรกก็คือเราต้องแกะนี่ออกมาก่อนหาอะไรที่เป็น วัสดุที่แบบ อันนี้ผมเป็นเหล็กผมก็เลยเอากาวหนังไก่นะครับ แปะเพื่อกันรอยนะครับ แล้วเราก็งัดตัวตะแกรงTuftonออกมานะครับ นี่ครับ งัดออกมาอย่างนี้นะครับ ทีนี้ขั้นตอนต่อไปนะครับ ก็คือเราจะทำการแก้ไข โดยเราจะใช้ ไอ้ตัวกาวสองหน้านี้นะครับ เราจะแปะตรงนี้นะครับ3ตำแหน่ง หรือเพื่อนๆจะแปะเพิ่มตำแหน่งก็ได้ แต่ว่าผมได้ทดสอบแล้วครับว่าแปะ3ตำแหน่งนี้สามารถใช้งานได้ไม่มีหลุด เดี๋ยวผมทำให้ดูนะครับ เป็นตัวอย่าง เพื่อนก็ตัดกาวสองหน้ามานะครับ แล้วก็แปะตรงขอบนี้นะครับ นี่นะครับ อันนี้ผมตัดยาวไปหน่อย อย่าตัดให้เสมอขอบนะครับ เพราะเราจะต้องพับเข้าข้างใน อย่างนี้นะครับ แล้วก็พับเข้าข้างในนะครับ นี่นะครับ แบบนี้ให้เป็นรูปทรงนี้ผมไม่ชินการถ่ายวิดีโอแบบนี้ แต่ลองดูนะครับ อันนี้ เสร็จแล้วก็ลอกออก นะครับลอกออกมันก็จะเป็นกาวสองหน้า แต่ว่าทำเนี่ยครับ1 2 3นะครับสองฝั่ง หรือใครจะเพิ่มตรงอื่นอีกก็ได้ แต่ว่าถ้าใส่เยอะตอนถอดเพื่ออยากถอดมันจะถอดยากครับ นะครับ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมใส่ให้ครบแล้วเดี๋ยวผมเอามาให้ดูครับ อันนี้นะครับ ผมติดมาครบแล้วนะครับ6อันนะครับ อันนี้ไม่ได้แกะเรามาแกะพร้อมกัน เสร็จแล้วนะครับ ก็จะมีกาว สองหน้าอยู่6ตำแหน่ง ดังในคลิปนี้นะครับ แล้วตอนใส่ต้องระวังนะครับ อันนี้โลโก้อยู่นี่ครับ ไม่ใช่ใส่ทางนี้นะครับ ใส่ทางนี้ผิดทาง เดี๋ยวตอนถอดจะถอดยากนะครับ มุกอันนี้ช่างมุกไม่ใช่ แล้วก็ใส่เข้า แต่มันจะกดยากนิดนึงครับ เพราะว่าตัวกาวสองหน้าครับ มันจะติดกับด้านข้าง เรียบร้อยแล้วครับ ทีนี้อัดไปเลยครับ ไม่มีคำว่าหลุดครับผม แต่พอใช้ไปนานๆแล้วพอกาวสองหน้าหมดสภาพก็อาจจะหลุดอีกได้ ก็เราก็ทำเหมือนเดิมอีก ก็จะแน่นเหมือนเดิมครับ อันนี้ก็คือจะแน่นแหละ ผมเคยทำแล้วให้ลูกค้าใช้ไปประมาณ 8-9 เดือนนะตอนนี้นะครับ ก็คือยังไม่เจออาการว่าหลุดออกมา นี่เราก็เปิดได้เต็มที่เลยครับ ฝากทริคเล็กๆน้อยๆไว้ประมาณนี้ครับผม หากในโอกาสหน้าผมมีทริคอื่นๆ จะนำมาฝากเพื่อนๆอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับ หากท่านมีปัญหาลำโพง Marshall เปิดไม่ติด ชาร์จไม่เข้า อาการเสียงแปลกหรือว่าอาการใดๆก็ตามนะครับ ที่เป็นลำโพงบลูทูธ Marshall นะครับ เรารับซ่อมทุกรุ่นครับผม สามารถติดต่อมาได้เลยที่เพจของเราเพจขอแค่มีปลั๊กนะครับ วันนี้ผมช่างบาสขอบคุณทุกท่านที่รับชม สวัสดีครับ
ประจำการก็นำเมสิมันก็ต้องมาง